มีเลยนะ มีเลยนะ โอ้ยดูขาหนูอยู่ไหนล่ะลูก อืมอืม จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เอ๊ะ อืม สวัสดีค่ะคุณยายหรือยังลูก สวัสดีค่ะหรือยัง ค่ะ ค่ะก่อนเลย มีเลยนะ อืม อืม จ้าเอ๋ จ้าเอ๋คนสวย คนสวยสวัสดีค่ะคุณยายหรือยังลูก มีเลยนะ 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 ไม่มีเลยนะ นี่ จ้าเอ๋ อืม เอ๊ะสวัสดีค่ะหรือยัง อืมอืม อืม อะไรลูก อืม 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 อะไรลูก อะไรลูก ข้องใจอะไร อืม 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 ไม่สนใจกล้องเลยนะลูก ไม่ชอบเหรอคะ อะไม่ชอบเหรอคะ อืม มีเลยนะ ดูอะไรลูก ไม่ให้ดูทีวีนะ ไม่ดูทีวีนะลูก ไม่โชว์สะดือ อะโชว์สะดือปูดปูดเหรอลูก สะดือหนูยังไม่สวยเลยนะคะ อืมจะใส่ทูพีซได้ไหมเนี่ย อืมใส่ทูพีซได้ไหมเนี่ย สะดือทำไมยุ่ยยี่อย่างเงี้ย สะดือหนูไม่สวยเลย โชว์สะดือไม่ได้เลยเนาะ อืม อืม มีเลยนะ มี อะไรหนูไม่พูดไม่จาเลยนะลูกเอออย่างเดียวเหรอลูก มีเลยนะ มีเลยนะ ไม่มีเลยนะ มีเลยนะ เล่นน้ำลายอีกแล้วเหรอลูก ไม่ อืม ขอบคุณค่าคุณยายหรือยังลูกขอบคุณค่าหรือยัง อืมขอบคุณค่าหรือยังลูก เมียขอบคุณค่ายัง ค่าก่อนเร็ว ค่ะ ค่ะ ไว้ มีเอฟเฟกต์ด้วย มีตดใส่กล้องด้วยเหรอฮะ ไม่ตดใส่กล้องด้วยเหรอลูก ไม่ ไม่ อะไรลูก อืม ไม่พูดไม่จาเลย bye bye หรือยังลูก bye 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 ก่อน bye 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 ก่อน ไม่สนใจเลย อืม